อันดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้าง ใช่ผีสางเทวดามากำหนด เราทำกรรมอย่างไรต้องใช้ชด พุทธพจน์ตรัสอ้างไว้อย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องแปลกๆท่านผู้ฟังในผล ในผลนี่แกเป็นคนปัญญาอ่อนสกปรกมอมแมมนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวเสื้อก็ไม่ใส่ ที่ไม่ใส่เพราะไม่มีจะใส่ ผิวก็ดำเชียวอ้าปากหวอน้ำลายไหลยืด ตัดผมทีไรก็สั้นเกรียนเกือบถึงหนังหัวแหละ แล้วพอไม่ได้ตัดก็ปล่อยยาวยุ่งพันกันนะแล้วค่อยตัดสักทีอ่าที่ไม่ค่อยตัดเพราะไม่มีสตังค์จะตัดน่าสงสารมาก เขาอยู่กับยายลำพังสองคน ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรกิน ยายชื่อยายพร ก็ให้หลานชายไปขอข้าววัดกิน ยายพรเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วไม่แข็งแรงหาเลี้ยงหลานไม่ไหวก็เลยต้องให้ไปกินข้าววัด ไอ้เจ้าผลนะถึงจะเป็นหนุ่มก็จริงแต่ไม่มีสติปัญญาอะไรหรอกเพราะมันปัญญาอ่อน มันจะช่วยทำงานได้ก็ประเภททำงานใช้แรงถ้าเป็นงานใช้สมองนี่ไม่รู้จักคิดหรอกเพราะสติสตังไม่ไม่ดี งานแบกงานหามนี่ไม่เป็นไรไม่เกี่ยงนะกำลังดีแต่อย่าใช้เรื่องปัญญาความคิดนะไม่ได้ฮะ วัดที่ว่าเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านเดินไปสิบห้านาทีก็ถึง ในผลก็เดินไปไปมามาระหว่างบ้านกับวัด อยู่ที่บ้านบ้างอยู่วัดบ้าง พระที่วัดก็เมตตาสงสารเขา ก็รู้กันอยู่แล้วว่าไอ้เจ้าผลมันไม่สมประกอบในด้านสติปัญญาเด็กวัดก็รู้ แต่เด็กวัดบางคนก็แกล้ง พระรู้เขาก็ต้องตักเตือนเอาไปหวดก้นกันแอ่นไปอ่า ที่วัดนี้ไม่ได้มีแต่เด็กวัด ยังมี ตาคนหนึ่งนิสัยไม่ดีอ่าไปอยู่วัดแต่แก่ปานนั้นแล้วก็ไปอยู่วัดแล้วนิสัยแถมไม่ดีอีกด้วย ใครๆก็เรียกตาถ้วย ตาถ้วยคนนี้เดิมทีมาจากไหนไม่รู้แต่แกก็มาสิงสู่อยู่กินข้าววัดมาหลายปีแล้ว ก็ทั้งหมดก็เห็นจะประมาณสักสี่ปี เห็นจะได้ จนกระทั่งแกกลายเป็นขาใหญ่ประจำวัดไปแล้ว รูปร่างหน้าตาของตาถ้วยก็คือตาแก่ผมงอกหลังงององุมงุมตัวผอมๆรูปร่างก็สันทัดนะตัวเล็กๆเตี้ยๆไม่สูงไม่ต่ำกว่าพวกเด็กวัดตัวโตๆละนะดูเผินๆก็กลมกลืนเหมือนกับเด็กว่างั้น แกตัวเล็กก็จริงแต่แกแสบน่าดูเลยนิสัยก็ไม่ดีขี้อิจฉาริษยาซ่อนเร้น แกเจอหน้าไอ้เจ้าผลทีไรเป็นต้องไปแกล้งมัน เตะมันมั่งเคกหัวมันมั่งเอานิ้วจิ้มหน้าท้องแรงๆก็เอา หรือบางทีแกก็บิดหูบิดจมูกจนไอ้ผลร้องลั่นวิ่งหนีไปเลย เด็กวัดก็ถามแกว่าแกไปทำไอ้ผลทำไม แกก็มองเด็กที่ถามอย่างไม่พอใจ แล้วแกก็บอกมันมาแย่งข้าวพวกเอ็งกินยังจะมาถามอีกอะ เรื่องไอ้เจ้าผลโดนแกล้งเนี่ยรู้ถึงหูสมภาร ไอ้ผลไม่ได้ไปฟ้องแต่มีพระเณรมองเห็นความไม่ถูกต้องก็เลยไปบอกสมภาร สมภารก็เรียกตาถ้วยไปสอบถาม จริงหรือเปล่าที่เขาว่าไปแกล้งไอ้ผลมันนะฮะ โอ้ยไม่ได้ทำอะไรหรอกผมหยอกมันเล่นนะครับ หยอกแรงไปหรือเปล่าเห็นว่ามันร้องลั่นนะร้องไห้อะ ไม่แรงนะครับเล่นเล่นกับมันสงสารมันนะครับอ้าวแล้วทำไมมันร้องไห้มันไม่ได้ร้องหรอกครับมันหัวเราะชอบใจ สมภารส่ายหน้าอย่างเบื่อหน่ายคำแก้ตัวของตาแก่ผมหงอกเนี่ย แกทำตัวเหมือนเด็กๆจนท่านนะอยากจะคิดว่าอีตาคนนี้ก็สติก็พอๆกันกับไอ้ผลนั่นแหละ อย่าไปทำอะไรเขาอีกนะ สงสารก็มั่งสิเขาปัญญาอ่อนเขามาพึ่งพาวัด นะ ไปเอาไปได้แล้ว ตาถ้วยก็รีบกราบแล้วก็พละไปทันทีปากขมุบขมิบไม่รู้พูดอะไรแช่งด่าสมภารหรือเปล่าไม่รู้ ได้รับการตักเตือนแล้วตาถ้วยก็ยังไม่หยุดแกล้งไอ้ผล แต่ทีนี้จะแกล้งก็มองซ้ายมองขวาซะก่อนอ่าพอเห็นปลอดคนแล้วค่อยเอา เย็นๆตะวันคล้อยต่ำวันหนึ่งแกใช้เด็กวัดไปหารังมดแดงมา เด็กๆก็ถามว่าจะเอามาทำอะไรของแกแกก็บอกว่าจะเอามาทำของอร่อยอร่อยให้กินว่าอย่างนั้น พวกเด็กมันก็อยากกินของแปลกๆก็พากันเข้าป่าไปหารังมดแดงมาให้ แกไม่ได้เอามาทำอะไรกินหรอก แต่แกเอาไปฟาดใส่เนื้อตัวเปลือยเปล่าสกปรกมอมแมมของไอ้เจ้าผล เจ้าผลก็ตกใจมันเจ็บแสบโดนมดแดงรุมกัดมันวิ่งรอบศาลาร้องไม่เป็นภาษาคน ตามธรรมดามันก็พูดจะไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วมาโดนแบบนี้เข้าทั้งตกใจทั้งกลัวทั้งเจ็บมันก็ร้องไม่ได้สับฮะ มือก็ปัดมดออกไปจากเนื้อตัวแขนขาหูหน้าตามด มันไต่เข้าไปในกางเกงขาดขาดแล้วเข้าไปกัดปนปี้หมด มันวิ่งไปร้องไปหนักเข้าทนไม่ไหวลงนอนกับพื้นกลิ้งไปก็กลิ้งมาแถกอยู่ตรงนั้นแหละ ในระหว่างนั้นพวกเด็กวัดก็ยืนดูกัน แต่ว่าตาถ้วยนี่หายตัวไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินแวบเดียวไม่รู้หายไปไหนแล้ว สมภารก็ไม่อยู่พระลูกวัดก็ไปด้วยก็เลยไม่มีพระอยู่วัดนะเพราะว่ามีคนนิมนต์ไปสวดมนต์เย็นที่บ้าน เหลือเณรอยู่สองรูปก็เป็นเด็กช่วยอะไรไม่ได้แต่แต่ยืนดูกัน ไอ้เจ้าผลเจ็บแสบทนไม่ไหวลุกขึ้นมาแล้วก็นอนกลิ้งลงไปอีก เด็กคนหนึ่งก็บอกว่าให้มันไปกระโดดน้ำสิมันก็ลุกขึ้นมาวิ่งไปที่หน้าวัด กระโดดตูมลงไปในลำคลองที่น้ำขุ่นๆนะ เด็กๆก็วิ่งตามไปดูคนหนึ่งก็บอกให้เอาโคลนทาตัวมันก็ควักโคลนขึ้นมาทำตามที่เด็กบอก เนื้อตัวระบมไปหมดมดมันกัดไม่เลือกอะทั้งหูทั้งเปลือกตาแก้มแขนขาแม้แต่ในกางเกงมันกัดเละหมดอะ เรื่องนี้สมภารรู้เมื่อท่านกลับมา พระลูกวัดก็ได้ยินข่าวนี้ออกจากปากพวกเด็กมันคุยกันแหละ และไอ้สภาพของเจ้าผลที่นอนแผ่เนื้อตัวแดงเป็นผื่นผื่นอยู่บนหอสวดมนต์ สมภารเฉยไม่ได้แล้วก็เรียกเด็กๆมาถามรวมทั้งเณรด้วย เด็กๆก็ไม่ได้ปิดบังอะไรท่านก็เลยรู้ความจริงอย่างรวดเร็วเลย ไปตามตาถ้วยมาสิ ท่านสั่งเด็กวัดไปคนหนึ่งแต่ยกขโยงไปกันเกือบหมดนั่นแหละไปตามตาถ้วย ตามหาตัวตาถ้วยแต่หาไม่เจอ ที่โบสถ์ก็ไม่มีที่ศาลาเล็กก็ไม่เจอหอระฆังก็ไม่มีอีก หรืออาจจะไปที่โรงเรียนไปดูที่นั่นก็ผิดหวังเด็กกลับมาบอกท่านสมภาร ไม่เจอนะ สมภารก็บอกว่าถ้าเห็นตาถ้วยมาเมื่อไหร่บอกให้มาหาที่กุฏินี่ด่วนเลยนะ ตาถ้วยหายไปคืนหนึ่งกลับมาตอนสายๆ เด็กก็บอกแกแกก็บอกแกไม่สบายแกจะนอนว่าแล้วแกก็เข้ากุฏิหลังเก่าที่แกใช้เป็นที่พักของแกนั่นแหละ เด็กๆก็เลยไปรายงานสมภาร สมภารก็สั่งให้เด็กไปตามตัวมาให้ได้ เด็กๆไปตามตาถ้วยอีกตาถ้วยโมโหฮึดฮัดขว้างหมอนใส่ข้างฝา สมภารเอาตัวไปจนได้ไปสอบถามเรื่องมดแดงตาถ้วยไม่ยอมรับแกอ้างว่าเด็กๆไปเอารังมดแดงมาเล่นแล้วโยนใส่ไอ้ผลแกไม่รู้เรื่องอะไรด้วยถามยังไงแกก็ไม่ยอมรับ เอ๊ะอย่างนี้ก็เห็นจะอยู่ที่วัดนี่ไม่ได้แล้วนะ ตาถ้วยนี่ถึงกับก้มหน้างดเจียวอยากจะอยู่ที่วัดนี่อีกหรือเปล่าแกพยักหน้าแต่ไม่เงยมองสมภาร แล้วจะทำมันอีกไหมเนี่ยแกส่ายหน้า ไม่มีใครรู้ว่าแกคิดอะไรอยู่แต่เด็กที่วัดก็รู้รู้ในเวลาต่อมาก็คือแกก็ยังไม่เลิกแกล้งไอ้ผล มีเด็กคนหนึ่งแอบเห็นว่าแกเล่นสกปรกมากเอาขี้หมาจากใต้ถุนศาลานี่ใส่ถ้วยแกงเผ็ด ผสมปนเปกันเพื่อจะให้ไอ้ผลกิน แกมีวิธีการแกทำเป็นใจดีเห็นไอ้ผลมาวัดก็เรียกมันไปหาที่กุฏิของแกแล้วก็ถามมันว่ามันกินข้าวเย็นแล้วหรือยัง มันก็ส่ายหน้าอ้าปากหวอตามประสาของมันแหละ เอากินก็เอาเลยสินั่นไงข้าวนั่นไงกินเลยนั่นน่ะแกงอร่อยเชียวกินให้หมดนะข้าอุ่นแล้วกินได้เออเนี่ยข้าให้เอง ไอ้ผลมันจะไปรู้เรื่องรู้ราวอะไรมันจะไปมีความสังเกตสังกาอะไรเลยมันปัญญาอ่อนมันเห็นเป็นอาหารมันก็จัดการอย่างหิวจัด ตาถ้วยนั่งดูอยู่ด้วยความสะใจยิ้มอย่างผะอืดผะอมนะ เสร็จแล้วพักเดียวสิ่งที่อยู่ในถ้วยจานก็ลงไปอยู่ในท้องอิ่มแน่นตื้อใช่อ่าไอ้ผลมันก็ยิ้มอย่างมีความสุข เด็กวัดสองคนแอบดูรู้ความจริงจนหมดพวกมันมาดูกันตั้งแต่เฝ้ากันตั้งแต่ต้นนั่นแหละ ก็เลยพาไปบอกท่านสมภารอ่า ตาถ้วยถูกตามตัวไปเกือบทันทีแต่ไอ้ผลกลับไปบ้านพร้อมกับความอิ่มหนำแล้วมันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแหละว่า อ่า ตาถ้วยเอาอะไรให้มันกิน สมภารก็คาดคั้นตาถ้วยอย่างหนัก ตาแก่หัวงอกนี่ไม่ยอมรับทำท่าจะสาบานอย่างโน้นอย่างนี้ สมภารก็ถามแกว่าทำไมถึงได้จงเกลียดจงชังไอ้ผลนักมันทำอะไรให้ แกบอกแกไม่ได้เกลียดแล้วไม่ได้ทำอะไรมันด้วยแกว่างั้น สมภารก็ส่ายหน้าโอ้ปากแข็งจริงๆ ตาถ้วยนั่งนิ่งเนี่ยก้มหน้ามองพื้นกระดานเงียบกริบอยู่อย่างนั้นแหละ มันหลายครั้งหลายหนแล้วนาที่ทำแบบนี้ นี่เห็นจะต้องให้ไปอยู่ที่อื่นซะแล้วนะ ตาถ้วยรีบพละมาแต่แกไม่ไปไหนอะยังคงอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เอาแกงบูดเก็บไว้ให้ไอ้ผลกินอีก บังเอิญสมภารเดินไปเจอเขาพอดีว่าไอ้ผลกำลังกินข้าวในกุฏิตาถ้วย ตาแก่นั่งดู ยิ้มแปลกๆแต่พอเห็นสมภารหน้าซีดเผือดและมีพิรุธ ท่านก็เลยก้มลงไปยกถ้วยแกงขึ้นมาดูมันเป็นแกงหมูเทโพ ไม่น่าจะมีอะไรแต่พอดมดูเท่านั้นท่านก็รู้ว่าแกงบูด ตาถ้วยเถียงว่าแกไม่รู้ว่าแกงบูด สมภารน่ะอ่อนใจกับแกมาก สั่งว่าไม่ต้องเอาอะไรให้ผลกินอีกนะแล้วก็อย่าเข้าใกล้ไอ้ผลด้วย ไม่ว่าท่านจะสั่งจะห้ามยังไงไอ้ผลก็โดนเล่นงานอยู่เนืองเนืองมากบ้างน้อยบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่งยายพรซึ่งเป็นยายของ ไอ้ผลนี่เป็นลมพลัดตกบันไดแกทนเจ็บปวดอยู่ได้สามวันก็ขาดใจตาย กำนันก็สงสารไอ้ผล ว่ายายตายไปแล้วว่ามันจะอยู่กับใครก็เลยเอาไปอยู่ด้วยให้ไปเลี้ยงวัวที่บ้านเขา ให้กินให้อยู่ซื้อเสื้อกางเกงให้มันใส่ มันก็ได้ใช้เสื้อผ้าดีๆกับเขาในช่วงนี้แหละนอนมุ้งยุงไม่กัดที่หลับที่นอนก็ดีเจ็บป่วยกำนันก็พาไปหาหมอไอ้ผลก็เลยห่างเหินไปจากวัด ส่วนตัวตาถ้วยนี่สองปีต่อมาเกิดลื่นล้มตรงข้างโอ่งที่ใช้เป็นที่ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็อาบน้ำไม้กระดานมันเปียกชื้นเกือบทั้งวันเป็นตะไคร่เขียวลื่นมากแกทำอีท่าไหนไม่รู้ อ่า เออแต่เห็นมีคนบอกว่าแกไล่เตะเด็กวัด แล้วเสียหลักอ่า ยังนับว่าดีที่ไม่ลื่นตกจากกุฏิไปไม่อย่างนั้นนะคอหักตายสูงไม่ใช่เล่น แกล้มก้นกระแทกหัวไปฟาดโอ่งน้ำเข้าทำเอาสมองแกเสียไปเลย แล้วก้นที่กระแทกก็อักเสบเจ็บปวดอยู่ไม่หาย ทำให้แกเดินไม่ถนัดกลายเป็นคนขากระเพลกกระเพลกลุกทีนั่งทีก็ปวดร้องโอยโอยแถมสมองก็กระทบกระเทือน ความจำเสียไปเลยพูดจาภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่อง แปลกที่ว่าเวลาจะกินข้าวแกมักจะจ้องในถ้วยแกงแล้วก็ชี้มือร้องขี้หมาขี้หมามันมีขี้หมาหรือไม่งั้นแกก็ยกถ้วยแกงขึ้นมาดมอยู่นั่นแหละอ่าเสร็จแล้วก็บอกแกงบูดแกงบูดไม่กินเหม็นเหม็นว่างั้น อีกทั้งมักจะเจ็บคันเกาขยเยอะเลยนอนไม่หลับ แกบอกมีมดแดงในที่นอน ลากที่นอนออกมานอกกุฏิมันนอนตากยุงกับพื้นกระดานหมอนก็ไม่หนุนผ้าก็ไม่ห่มเสื้อก็ไม่ใส่นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวหนาวก็นอนขดตัวอยู่อย่างนั้นเนี่ย ท่านสมภารมองความเป็นไปเหล่านั้นแล้วก็ส่ายหน้าช้าๆถอนหายใจเฮือกใหญ่ เออ ข้าวปลาอาหารเนี่ยมันบูดเน่าได้ เสียได้ ทิ้งได้แต่เวรกรรมมันไม่เคยบูดเน่านะอ่าทิ้งไม่ได้ด้วย อ่าทำยังไงไว้ก็ต้องเอาต้องรับเออเวรกรรมเนอะเวรกรรม เออตาถ้วย ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพผมเคยไปทำบุญที่วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา ได้ฟังโอวาทจากหลวงพ่อพุทธานิโย สมัยที่ท่านยังดำรงสังขารขันอยู่ ท่านเทศสั้นๆบอกว่าขอให้ทุกคนตั้งอยู่ในความรักความเมตตาต่อกัน ผัวก็ให้รักเมียเมียก็ให้รักผัวพ่อแม่ก็ให้รักลูกลูกก็ให้รักพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกเป็นพระพรหมในบ้าน ก่อนที่ลูกจะไปทำบุญที่วัดไหนว่าให้ทำบุญกับพ่อแม่ก่อน แล้วชีวิตของทุกคนจะได้พบกับความสุขความเจริญ ก็ทำให้นึกถึงเรื่องของ นายบุญ นายบุญนี่เป็นลูกของป้าของคุณไพรัตน์คุณไพรัตน์เล่าให้ฟัง บอกว่าป้าแกมีลูกห้าคนนายบุญนี่เป็นลูกชายคนกลาง ชีวิตของนายบุญในช่วงวัยรุ่นเป็นยังไงเนี่ย ตอนนั้นคุณไพรัตน์ไม่รู้เพราะว่ายังเด็กอยู่ พ่อเป็นคนเล่าให้ฟัง ป้าเนี่ยเลี้ยงดูส่งเสีย นายบุญหรือว่าคุณไพรัตน์ก็เรียกพี่บุญเนี่ยให้เรียนหนังสือ จนกระทั่งจบมัธยมศึกษาปีที่หก พอจบแล้วป้าก็วิ่งเต้นให้พี่บุญเนี่ยสอบเข้าเรียนในโรงเรียนจ่าอากาศได้ แล้วก็เลือกได้เหล่าที่ดีด้วย โดยมีพ่อของคุณไพรัตน์เนี่ยเป็นผู้เซ็นชื่อค้ำประกันคือถ้าพี่บุญได้เข้าเรียนจ่าอากาศแล้วไม่ตั้งใจเรียนให้ตลอด หรือว่าเมื่อเรียนจบแล้วก็กลับไม่เป็นทหารกลับไปทำงานอย่างอื่น ก็ทำให้ทางราชการก็เสียหายอย่างนี้ พ่อของคุณไพรัตน์ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดชอบต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ทางราชการ ชีวิตในครอบครัวของป้าเนี่ยป้าแกมีลูกห้าคน เมื่อป้าคลอดลูกคนสุดท้องได้ไม่นานครอบครัวของป้าก็เกิดมีปัญหา ปัญหานี้มาจากลุงลุงสามีของป้านั่นแหละแกไปติดผู้หญิงใหม่ ป้าก็ต้องเดือดเนื้อร้อนใจมากเฝ้าติดตามให้ลุงกลับบ้านแต่ว่าลุงไม่ยอมกลับ เพราะว่าตัดผู้หญิงคนใหม่ไม่ขาดซึ่งในที่สุดป้าก็ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดเหมือนกัน คือขอหย่ากับลุง แม้ว่าภายหลังลุงจะมาขอคืนดีด้วยป้าก็ไม่ยอม สุดท้ายเมื่อลุงตายก่อนเนี่ยป้าก็ยังไม่ยอมไปเผาผีเลย เมื่อป้าเลิกกับลุงแล้วป้าก็อดทนเลี้ยงลูกมาเป็นอย่างดีให้ได้เรียนหนังสือทุกคน คุณไพรัตน์ก็บอกว่ารู้สึกชื่นชมในความเข้มแข็งอดทนของป้ามากเพราะว่าป้าเป็นเพียงชาวสวนธรรมดาธรรมดา แต่สามารถเลี้ยงดูลูกๆให้ได้เรียนสูงๆได้ สำหรับพี่บุญเนี่ยได้เข้าเรียนในโรงเรียนจ่าอากาศ เรียนจนใกล้จะจบแล้วพี่บุญกลับหนีออกจากโรงเรียนเฉยๆแล้วก็ไม่ยอมกลับเข้าบ้าน ป้าก็ต้องเดือดร้อนออกเที่ยวตามหา แล้วก็ พ่อ ของคุณไพรัตน์เนี่ยซึ่งเป็นน้องชายของป้าเนี่ยก็ต้องช่วยออกตามหาด้วย เพราะว่าต้องรับผิดชอบในฐานะเป็นผู้ค้ำประกัน พี่บุญนะเที่ยวเตลิดไปนานต่อมาไปถูกตำรวจจับที่จังหวัดนครพนม ในข้อหาเป็นแก๊งต้มตุ๋น พี่บุญไปเล่นไพ่สามใบหลอกเอาเงินชาวบ้าน ถูกตำรวจจับจะเอาเข้าคุกเดือดร้อนป้าต้องมาชวนพ่อให้ไปด้วยกัน พ่อซึ่งเป็นน้องชาย ก็เลย จำเป็นจะต้องไป ต้องขาดงานเดินทางไปด้วย ป้าต้องวิ่งเต้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เจอหน้าใครพอ พอกราบพอไหว้ก็ไหว้ หมดเงินหมดทองไปมากมายกว่าจะช่วยพี่บุญให้หลุดพ้นออกมาได้ พี่บุญกลับมาบวชเป็นพระอยู่ได้ไม่กี่เดือนพอสึกออกมาแล้วก็กลับเข้าบ้าน อยู่บ้านไม่นานพี่บุญก็แผลงฤทธิ์กับป้าอีก เย็นมาหนึ่งป้ากลับจากไปช่วยงานทำบุญ ป้ากลับเข้าบ้านแล้วก็ถอดเข็มขัดนาคไว้หน้าห้องน้ำพอกลับออกมาเข็มขัดนาคหายตัวพี่บุญก็หลบหน้าหายไปด้วย ป้านึกสังหรณ์ใจก็วิ่งขึ้นไปบนห้องนอนชั้นบนแล้วก็แทบล้มทั้งยืน ทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือต่างหูทองคำที่เก็บไว้โดนขโมยไปเรียบ ขโมยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่บุญ ป้าเสียใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่หลายเดือน แถมอีกไม่กี่วันต่อมาเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็เข้ามาบอกว่า ให้ลงไปดูที่ยุ้งข้าวหลังบ้านสิ พอป้าลงไปดูคราวนี้ถึงก็ร้องไห้โฮเลยเพราะว่าในยุ้งข้าวที่ป้าหาซื้อหาแลกข้าวเปลือกมาใส่ยุ้งข้าวไว้เต็มเนี่ย ตอนนี้ข้าวเปลือกหายไปเกลี้ยงไม่มีเหลือเลย พี่บุญเจาะใต้ยุ้งข้าวแล้วก็เอากระสอบมารองขนข้าวไปจนเกลี้ยง เพื่อนบ้านเขาบอกเขาเห็นแต่เขาไม่กล้าพูด พี่บุญขนข้าวไปก่อนแล้วค่อยย้อนมาฉกทองไปทีหลังเนี่ย เอาไปทั้งข้าวทั้งทองเป็นผลงานครั้งสุดท้ายทิ้งทวน พี่บุญนะคงจะได้เงินก้อนโตแต่สำหรับป้าเนี่ยเหลือแต่ตัว ไม่น่าเลยพี่บุญน่าจะเหลือข้าวให้แม่หุงกินบ้าง พี่บุญไม่กลับเข้าบ้านอีกนับตั้งแต่วันนั้นป้าเองก็ไม่ยอมพูดถึงพี่บุญเลย เพื่อลดความรู้สึกสูญเสีย น้องสาวของพี่บุญซึ่งในเวลานั้นเรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว ก็เลยซื้อทองมาแทนให้แม่ ก่อนที่พี่บุญจะลักทองและเข้าเปลือกไว้นั้นพี่บุญมีเมียมีลูกสาวคนหนึ่ง แต่เมียของพี่บุญอยู่ด้วยกันไม่ยืดแต่ต้องเลิกร้างกันไป ลูกสาวก็อยู่กับพ่ออยู่กับพี่บุญ เมื่อพี่บุญออกจากบ้านก็เลยทิ้งลูกสาวของตัวให้ป้าส่งเสียเลี้ยงดู เมื่อเวลาผ่านไปจนลูกสาวพี่บุญเติบโตเป็นวัยรุ่น ลูกสาวแม้ว่าจะไม่เกเรเท่าพ่อแต่ก็มีความประพฤติที่ไม่ค่อยดีนัก ชอบหนีออกเที่ยวแอบลักขโมยเงินของป้ากับ น้าสาวก็คือน้องสาวพี่บุญอยู่เสมอ เงินทองจะวางทิ้งไว้ล่อตาล่อใจไม่ได้ ป้ากับน้าก็พยายามสอนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่จำ ก็เลยต้องอดทนเลี้ยงดูแต่ก็ต้องคอยระมัดระวัง ของมีค่าต้องเก็บซ่อนซะให้ดี ส่วนพี่บุญเมื่อหายออกไปจากบ้านนานหลายปีได้ข่าวว่าออกเที่ยวระเหเร่ร่อนไปอยู่ต่างจังหวัด ใช้จ่ายเงินทองที่ลักไปจากป้าจนหมดก็ต้องหางานทำ แต่ทำงานที่ไหนก็ไม่มีความเจริญอยู่ที่ไหนก็ไม่ยืดต้องเปลี่ยนที่อยู่เรื่อยๆพี่บุญไปได้เมียคนใหม่อีกคนหนึ่งมีลูกกับเมียใหม่อีกสามคน ยิ่งมีลูกก็ยิ่งลำบากหากินไม่พอปากพอท้อง ในที่สุดก็ต้องหอบลูกหอบเมียกลับมายังจังหวัดบ้านเกิดแต่ไม่กล้าเข้าบ้านต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่ พี่น้องทุกคนเมื่อรู้ว่าพี่บุญกลับมาอยู่ใกล้กันก็หมั่นไปดูแลทุกสุข เมื่อเงินขาดมือก็ได้ช่วยเหลือเจือจุนกันไป แต่พี่บุญก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเพราะว่ามีเมียมีลูกที่ต้องเลี้ยงดู พวกพี่น้องไม่กล้าเล่าเรื่องของพี่บุญให้ป้ารู้ก็เก็บกันเงียบ พี่บุญไปเป็นคนงานช่างไม้ทำเครื่องเรือนโต๊ะเก้าอี้ เถ้าแก่เขาให้เงินน้อยอ่าแต่จะทำยังไงเพราะพี่บุญไม่มีความรู้ทางอื่นแล้วอายุก็มากแล้ว ต่อมาพี่บุญถูกใบเลื่อยนี่ตัดนิ้วมือขาดไปข้อหนึ่ง เถ้าแก่ก็ให้ค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาค่าแต่ว่าไอ้ค่าสูญเสียอวัยวะในร่างกายเนี่ยเขาไม่ยอมชดใช้ให้ เขาบอกถ้าไม่อยากอยู่ให้ลาออกไปเขาจะได้จ้างคนงานใหม่ ค่าแรงเขาก็ยังให้เท่าเดิมไม่ยอมเพิ่มให้พี่บุญก็ต้องทนอยู่เพราะไม่รู้จะไปไหน พี่บุญพบอุบัติเหตุขณะทำงานนี้บ่อยมากจะพูดว่า จะเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำก็ว่าได้แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับมือขาดไปทั้งข้างอะแต่ว่า จะเป็นที่มือเนี่ย นิ้วมือขาดไปทีละนิ้วอ่าทีละข้อครึ่งข้อเดี๋ยวนิ้วก้อยเดี๋ยวนิ้วชี้อ่าเดี๋ยวนิ้วมือข้างนั้นข้างนี้ เกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งก็ต้องหยุดงานหลายวันเงินค่าแรงก็พลอยขาดหายไปด้วยเพราะว่าเขาจ้างเป็นรายวัน ลูกเมียก็ต้องมีชีวิตความเป็นอยู่อดอดอยากอยาก ก่อนที่ป้าจะตายป้าเจ็บหนักต้องไปนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลูกหลานคนอื่นๆเข้าไปเฝ้าดูแลรักษาป้า แต่พี่บุญไม่กล้าเข้าไปดูแลแม่ตัวเอง ทำได้แต่เข้าไปเรียบๆเคียงๆอยู่นอกห้อง ป้าเองก็ไม่ได้เอ่ยปากถามถึงพี่บุญเลยทรัพย์สินต่างๆป้าก็ เอ่ยปากยกให้คนโน้นคนนี้แต่ไม่มีชื่อพี่บุญรวมอยู่ด้วย ในที่สุดป้าก็ตาย พวกลูกหลานจัดงานศพให้ป้าอย่างสมเกียรติ พี่บุญก็ได้บวชหน้าไฟให้ป้าด้วยบวชได้วันหนึ่งก็สึกออกมา แล้วต่อมาพวกพี่น้องก็จำเป็นต้องจัดการเรื่องมรดกของป้า เพราะว่าก่อนตายในป้าไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ แม้ว่าป้าจะเอ่ยปากยกให้คนโน้นคนนี้แต่ก็ไม่ได้ทำเป็นหนังสือเอาไว้ ป้ามีสมบัติทิ้งเอาไว้เยอะพอสมควรทั้งบ้านทั้งที่ไร่ที่นาที่สวน พี่บุญแกรู้สึกเดือดร้อนเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับส่วนแบ่งอ่า ก็เหลือญาติผู้ใหญ่เพียงคนเดียวก็คือพ่อคุณไพรัตน์เนี่ยพี่บุญก็เลยมาเยี่ยมพูดจาปรับทุกข์กับพ่อ พี่บุญก็รู้สึกสำนึกผิดอยู่บ้างก็พูดว่าตัวทำความผิดกับแม่ไว้มากชีวิตถึงต้องยากลำบากอย่างนี้ ลูกๆของป้าคนอื่นก็มาหาพ่อบ้างเหมือนกัน เรื่องส่วนแบ่งของพี่บุญนั้นถึงแม้ว่าป้าจะไม่ได้สั่งเสียไว้ แต่พี่น้องทุกคนต่างก็ตกลงกันว่าจะแบ่งให้ พี่ชายคนโตร้องต่อศาลขอเป็นผู้จัดการมรดก แล้วก็จัดสรรแบ่งที่สวนที่นาให้พี่บุญบ้างตามสมควร เมื่อจัดการแบ่งที่ให้แล้วต่อมาพี่บุญก็บอกขาย ขายที่สวน ซึ่งพี่สาวคนหนึ่งก็รับซื้อไว้แล้วก็ต่อมาอีกไม่นานพี่บุญก็เรียบเรียบเคียงเคียงเข้าไปหาพี่ชายคนโตอีก เอ่ยปากซักถาม ท่าทางจะมีปัญหากับพี่ชายคนโตว่าก่อนตายเนี่ยแม่แกมีเครื่องทองเครื่องหยองอยู่บ้างแล้วเวลานี้มันหายไปไหนหมด ทำไมพี่น้องไม่นำมาจัดแบ่งให้ด้วย พี่ชายคนโตก็นึกโมโหก็บอกว่าเอ็งจะต้องถามหาทำไมก็ของของแม่เอ็งขโมยเอาไปขายกินจนหมดแล้ว เอ็งจะมาถามหาเอาอะไรอีกอ่ะ อ่าก็ของใหม่เนี่ยน้องเขาซื้อให้แม่ แม่ตายแล้วก็คืนให้น้องเขาไปสิ น้องสาวคนสุดท้องซื้อบ้านเอาไว้หลังหนึ่ง ก็เลยอนุญาตให้พี่บุญเนี่ยนำครอบครัวไปอาศัยอยู่ ลูกเมียใหม่เนี่ยมีสามคน น้องสาวก็ขอไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมคนหนึ่ง แต่ว่าลูกพี่บุญก็ไปออกฤทธิ์เอากับน้าสาวอ่าหรือว่าแม่บุญธรรมของตัวเองเข้าอีก แม่บุญธรรมก็ส่งให้เรียนหนังสือกลับหนีโรงเรียนไปเที่ยวห้างไปขโมยของในห้างเขาจับได้ส่งตำรวจ แม่บุญธรรมก็ต้องไปวิ่งเต้นเอาตัวออกมาเดี๋ยวนี้พี่บุญก็ยังมีชีวิตอยู่นะ นี่เป็นเรื่องของกรรมทุกคนย่อมมีกรรมเป็นของตนต่างเกิดมาใช้กรรมกรรมเก่า ทำให้เกิดมาแล้วก็ยังมาสร้างกรรมใหม่สืบต่อผลกรรมต่อไปไม่สิ้นสุด ลูกที่ได้อยู่ใกล้ชิดพ่อแม่ย่อมเป็นผลดีเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ปรนนิบัติต่อพ่อแม่ แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องพยายามรักษากายวาจาใจไม่ให้ก้าวก่ายล่วงเกินท่านได้ มิฉะนั้นไอ้ความใกล้ชิดพ่อแม่ก็อาจจะกลายเป็นไม่ดีเพราะมีโอกาสไปล่วงเกินท่านก็จะทำให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมองอันเป็นบาปกรรมแก่ตัวลูกได้ เพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนไม่ว่าจะได้อยู่กับพ่อแม่หรือไม่ได้อยู่ใกล้ชิดก็แล้วแต่ครับ ก็ต้องหาโอกาสปฏิบัติรับใช้ท่านให้สมกับความเป็นลูกที่ต้องถือเป็นหน้าที่ที่ต้องทดแทนพระคุณของท่านครับ